โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เจอของแท้แล้วครับผมพี่น้องเอ้ยอืม
ตัวตัวกินปลาคอใหญ่เบาอีสาน
โอ้เป็นขาวๆเลยโอ้ยเต็มหมออันเนี้ยสวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบกับทีมงานอีสานออดอดอีกคือเก่าเสือเนียบในในเรื่องมื้อนี้เด้อ
แต่งตัวรอโอ้ก็แน่คือบ่ค่อยออกเนาะ
รอๆเนี่ย นะโอ้โมเมนซูเปอร์แมน
โอ้ย บ่โอ
<laughs> มื้อนี้มาสามเสือคือเก่าครับผมพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้ผมว่าเบ็ดเบ็ดสายโหดนี่สิจ้างอยู่คิดว่า
้
<laughs> นี่ตัวแก้วครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ข่อยข่อยสั่งโพดเดียวสั่งดอกแกแม่
สร้างเว็บไซต์โหดว่ะ
สั่งเบียดเพิ่นอันแต่ว่าจะทายเด้อมันข่อยสิตกกระป๋องมึงหยัง
ลุงแบ่งบวงนุ่มมันครับ
สวัสดีครับผม
มันเบ็ด
มันป้า
โอเค
เออแต่ว่ามันเบ็ดน่ะให้เจ้าแต่มวยมวยวัดเฮาสุ่มมาอย่างคักเลยเด้
เอ อ
ย่อมย่อมแต่มวยวัดนี่ล่ะ
เนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยการมัดเห็นบ่มัดเขามัดอันนี้เวทเวทว่าเด้เห็นบ่
จำนวนสำเก่าเลยนะลุง
เห็นบ่
สำคัญสำคัญครับ
โอเค
พุ่นเห็นบ่
ไป
มวย
ไปเอามามันจะคำ
อุ้ยขาดอยู่หลังนึง
สุ่มสุ่มแห้งเลยดิ
ขาดลังหนึ่ง
เพราะว่าตัดเด้
เป็นสายโหด
สายโหดสายโหดตัดเด้
ไปไปเป็นสิคำไป
ไปไปครับผมพี่น้องครับไปหางคลองคือเก่าแต่ว่าไม้ไม่ครับผมโอเคครับติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศช่วงค่ำๆนี่ไปครับผมพี่น้องโอ้ลุงแบ่งครับเถ่าแก่น้ำหนาไปละครับผมพี่น้องครับโอ้ฝนสิตกแล้วครับผมพี่น้องครับแหลปื้อๆมาเลยทั้งพุ่นเดี๋ยวเราต้องรีบใส่ครับผมเถ่าแก่ใส่อยู่ทางขั้นพุ่นลุงแบ่งใส่อยู่ขั้นพุ่นเด้อพี่น้องเด้อติดตามดูครับส่วนผมก็สิใส่นี่ละกันแท้นี่แล้วก็สิใส่เบ็ดกบอยู่นี่น้ำจักหลังนึงกบมันต้องจอบอยู่แถวๆนี้ละครับกบใหญ่คิดว่าติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หากินอีสานออดหลอดครับผมอันนี้สิใส่เบ็ดกบครับผมนี่เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกบกันก่อนกบมันก็จิมาติดตองๆแดงๆแถวนี้ละสูงๆไว้ครับผมมันเห็นเหยื่อมันก็จะขาบปั๊บมันจะเด่นด้องด้องด้องอะไรถ้ามันถือเอาไปตรงนี้ก็จะใส่เบ็ดปลาครับผมน้ำอู้น้ำงามครับผมไปไปลุยกันต่อนี่ครับเราต้องใส่เลาะตีนกันแท้ครับผมรับรองว่าจังกึ่ง โอ้โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาเข็งตอด <laughs> เอาไป เดี๋ยวขอใส่เบ็ดกันเด้อครับผมพี่น้องครับ ฝนสิตกแล้วครับผมลมมาแล้ว โอ้ตาแกครับลุงแบ่งเข้าใส่เบ็ดเร็วแฮะพี่น้องเอ้ย ไป ติดตามมึงครับผมพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายครับ <laughs> ใส่เบ็ดก่อนฝนสิตก อู้ มาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้ว ครับผมใกล้สิแล้วแล้วพอดีเห็นเอียนครับผม เอียนเอียน เดี๋ยวมึงเด้อ มันสิตอดเบ็ดบ่เนาะ หัวมันอยู่ไสเนาะเนาะ โอ้ตัวใหญ่เติบครับผมพี่น้องเอียนตัวนี้ไหม โอ้ย นี่นี่นี่หัวมันอยู่นี่ มึงเด้อมึงเด้อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอากินละกินละกินละ โอ้ ไปแล้วตกไงนึง โอ้ย กินเร็วแห้ง เอาไว้นี่ละ ตอดปุ๊บดึงเลย เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับ เช้าเมื่อยกันมานี่ ไอ้ดาวก็พี่นางแล้วก็มา เมื่อกี้ว่าแต่สิได้เบ็ดว่าแต่สิได้เอียน พีเอส แล้วก็มาเลยครับผมพี่น้องครับใส่เสื้ออย่างเงี้ยน้อมก้าวอีก สิไปย่างย่ามเป็นน้ำบ่ โมเมนต์เก็บเห็ดได้นี่
ไป ไปแล้วครับ ไปไปไป
<laughs> เสียงเพื่อนนี่มันใจแห้ง ไปครับผมพี่น้องจังหวะนี้เฮาสิ ไปยามเบ็ดกันแล้วแต่ว่าเฮามีกล่องอยู่เดียวเฮาจะให้ลุงแบงไปก่อนเด้อครับรอบแรก
โอ้ย น่าจะเท่าแก่เนาะ
เฒ่าแก่นี่ต้องรอบ
รอบรอบเช้า
รอบเช้า เราหมานรอบเช้าได้เฒ่าแก่
โอ้บ่เอาไปซั่นลองมึงเนาะ
ครับ ไป
ไปย่ามเบ็ดกันครับ รอบแรกเพิ่นให้ผมมา ย่ามก่อนเพิ่นว่ารอบสองบ่ายสารรอบสามเป็นของเฒ่าแก่ บางมันจะได้กินแรงบ่ เพิ่นว่าเอาขอให้ผู้เฒ่าทายก่อนเพิ่นว่า โอ้เพิ่นสิ อาศัยผู้เฒ่าแม่นบ่เนาะ คือมีจีรีแท้เนาะหลังนี่ก็ได้ โอ้ยร้อนบ่ร้อนอีกแล้ว โอ้บ่ร้อน บ่มีมิดอิงติง มิดแท้เนาะนี่กินบ่เนาะปลาเนาะ ก็จังมิดแท้มื้อนี้ ไปติดตามมาครับ เก็บ ถือแล้วครับถือแล้วไปยังเนาะ ไปยังเนาะถือแล้วพี่น้องถือแล้วพี่ไปยังไปยัง ไปยังไปยังไปยัง ไปยังเนาะ ไปยัง โอ้ยปลาดุก ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก งามๆครับงามๆปลาดุกปลาดุก นี่พี่น้องเอ้ย ตัวงามแห้งตัวแรกแห้งมันมาแล้วป่ะ ติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อปลดปลากันครับเฮ้ยถ้าแกอยู่ใกล้ๆกันนี่ละเพิ่นว่างานเขาแล้วว่าซั่น ไปเบิ่งเบิ่งมันหยังงานเขา ปลาคอใหญ่เพิ่นว่า ไปเบิ่งไปเบิ่ง ตัวใหญ่แห้ง เสร็จละเสร็จละ เสร็จละ อุ้ยปลาเขามุน อุ้ย ปลาคอใหญ่มาอยู่พี่อุ้ย อุ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ย
โอ้ยลุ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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย
เอ้าเฮ้ย
โอ้
รู้บ่
โอ้ยเบ็ด้
โอ
โอ้ยสายโหดอีกแล้วเด้อ
น่า สายโหดอีกแล้วครับเอาติดตามมือพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว สุดยอดเลย
จังซี่
เด็กตัวแล้ว เอียนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวนึงครับ
โอ้
โอ้ย
นั่นโอ้เอียนใหญ่ตัวนั้นโอ้
อืม
เอาติดตามมาครับผม
โอ้ยสายโหดเลย
โอ้ย ดีแล้วครับดีแล้วไปมาโอ้โอ้ โอ้โอ้ไปยังเนาะ ไปยังเนาะพี่น้องเอ้ย ไปยังเนาะไปยังเนาะ โอ้ยปะกว่าปะกว่า ปะกว่าปะกว่า ชุบนี่ ใส่งามๆอีกแล้ว ปะคอพี่น้องปะคอมาแล้วมาแล้ว เอาขอปลดปลาก่อนนะครับเด้อ โอเคได้ยังครับ
ปลาไหลปลาไหล
อะไร มันเป็นเอียนเนาะ
นี่ นี่มันสวบอยู่
มันได้คำมามันเออนะโอ้ในกินแรงแล้วเนาะ
นี่นะฮะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
สิได้
ปลาไหลปลาไหลเพิ่น
สิได้กินเหลี้ยงเลย
โอ้โอ้เพิ่นได้ตื่มมาเนี่ยจันเอาติดตามมาครับ เพิ่นปลดก่อน สงสัยสายสายโหดอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ใครอยู่ถือแล้วครับพี่น้องมาลุ้นกันไปยัง ปลาคอป่ะ โอ้โห ปลาคอกำลังงามๆพี่น้องเลย ติดตามมาครับผม ปลดปลาก่อน เลยครับพี่น้อง ปลาคอใส่งามๆครับผม นี่ นี่ขึ้นมาแล้ว ฮึบนี่กำลังงามครับผม เอาติดตามมาครับ อยู่นี่ถือแล้วพี่น้องเลยปลายังเนาะดิ้นค่อยๆมันหลุดสมโอ้ โห โอ้ปลาคอ โอ้ยจะเป็นตัวใหญ่ครับเอาติดตามมาครับพอได้ตัวเขาแรงอยู่หรอกถือแล้วครับ นี่ยังเนาะป้านี่ยังเนาะคือออกมาสิ เอ้า โอ้ย นี่ยังเนาะดึงปลาไป งูเนาะ โอ้ ติดตามมันครับผม
เขาเอื่นว่าปลาทูปลาทู อันนี้เจอปลาทูแล้วครับ เอาหางเอาหางใส่ของก่อนเป็นหยัง
ปลาสอ ฮะบ่
อุ้ยอายคือเฮ็ด อันนี้แท้ ที่แต่เสียวแท้
อืมเอ้ยโขกเหรอ
เออเจาะเออนั่นละ
อืม
เออเขาของล้มบ่ล่ะ <laughs> ของหน่อยอะเหลือ นี่นี่เอาตัวนี้น้ำอีก
โอ้ตัวนี้จี
เมื่อกี้ติดหอดงูครับผมพี่น้อง แต่ได้งูขึ้นมาอีกเป็น ที่อินวันเลย
โอ้ เพิ่นละแล้วละก่อนเพิ่นละมานั่งสำบายเนาะ
คนเร็วเนาะ
โอ
คุณเร็
้
โอ้ยคนหนุ่มมันก็เร็วเลยเร็วเร็วเลย
วเนาะ
บ่ถากันพ่อเม็ด
โอ้ยคนเฒ่าซ่าเนาะ
คนละอย่างอยู่ผู้เดียวอยู่
ไผว่าคนเฒ่าซ่าเนาะ
โอ้ยใส่ละป้าเอามาให้เบิ่งหน่อยติล่ะ ได้คักที่เนาะ
ของของกับแกแซ่ไว้เนาะ
บ่อยู่แล้วครับ แกไหวอยู่
โอ้แม่นเต็มกระสร้างอะที
เอาเอาเอาขุดเอามาน้ำแน่นั่น
เอาขึ้นมาเบิ่ง
อืม
โอ้เพิ่นละได้คักเพิ่นละดักอย่างคักเลย แม่ไปโอ้ยมีปลาแล้วแต่ตัวน้อยๆ
มันบ่สู้ดอกมวย
พุ่น
ตัวนี้มวยวัดเนาะ
โมเมนเต็มกระสังอะที
มวยวัดมันสิสู้ มวยวัดมันสิสู้มวยวัดเนาะ
กูตายพุ่นโอ้พากันเต็มกระสังมาแล้วพุ่น
มวยวัด
โอ้ได้สี่โต้เอง
โอ้ย โอ้เลยแกงสิตัวใหญ่คักเลย
โอ้ยมวยวัดเนาะมวยวัด
สี่ตัว
บู๊ย
มวยวัดเนาะ
นี่ของ
เฮ้ยล่ะ
นี่ของเฒ่าแก่ครับ
โอ
มวยวัดเนาะ
้ โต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 
จังกึ่งวะ
โอ
มวยมวยวัด
นี่มว้ยวัดได้นี่
มวยวัดเด้
มวยวัดเบิ่งเตี้ยอีพ่อเอ้ยมวยวัด ตาย โอ้เอานี้เอานี้เอานี้
มวยวัดเด้นี่
นี่นี่โอ
นี่นี่มึงมือสมัครเรียน้มือสมัครเรียน
บื้อเด้อ
เออ
ปาด
โอ้ เออเลย
ปลาดุกใหญ่สองตัวปลาคอใหญ่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโลกกลัวหมดที่บ่
สามตัวโอ้ พอดีพอดีเอาเท่าแก่เมื่อเมื่อนั้นอยู่บ้านนั้นราศี
โอ้ย
บายสารต้มปลาคอใหญ่เจ้าเนาะ
อืม
แม่นบ่
เออ
มันมื้อนี้เนาะ
แสดงว่ามื้อนี้ต้ม
ต้มของบ่าวอีสานดีแกล่ำดี
บ่ต้มของเจ้าเบิดเลยบ่
บ่โอ้โห เอามันมีแต่ตัวน้อยๆเอาไว้ให้ซะผู้เฒ่า ต้มของบ่าวอีสานเนาะ
เออ เออต้มต้มต้มแม่นแม่นแม่น
ตัวใหญ่เนาะโอ้แกล่ำกันแน่
จัด จัดไปจัดไปสัน
จัดไปจัดไปเต็มที่เต็มที่
เออโอเคครับผมติดตามเมนูโอ้เพิ่นละพากันได้
นี่นี่มึงให้โซ่นี่ให้โซ่นี่โซ่คักเนี่ย
พุ่น เพิ่นละพากันได้บักใหญ่เนาะ
นี่
โอ้เพิ่นละตัวให้ผู้เฒ่าไปทั้งพุ่น
โอ้ยผู้เฒ่าคนเอาเอาคักๆเลยได้ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นว่าเอาคักๆเลยเพิ่นเอาทำเลคักเลยเลยเว้ย
ตาย ตาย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  โอ้พูน่น่ะโอ้ยบักกิโลเลยอ้วนๆพี่น้อง
นี
เออ
เอ้ย ตาบอดบ่ตาบอดบ่
จังวะ เดี๋ยวมึงตาโอ้ตามันดีอยู่
ห่วย โอ้ตาบอดตัวนั้น
ตาดีอยู่
โอ้โอ้ดีก็ดีเอาเอาติดตามมึงครับผม
นี่ก็นี่จะเขาจับออกมามันคือสิตายบ่เป็นบ่
นั่นนะครับเด้อ ตายเบิด นี่เอียนพี่น้องเอ้ยมีแต่เอียนอ้อยต่อยเหมือนดงเอียน
เบ็ด
ตายเบิด
เจอเบ็ดสายโหดมึงพี่น้อง
มีแต่สายโหดครับ
ตัดอย่างเดียว
บ่ตัดบ่ได้
ตายบ่วะ
เอาโลดกินในน้ำใจไปโลดเอียน
แซ่บไป
แซ่บๆอิ่มๆไป ติดตามมันครับผมมาถึงมือแห้งเนาะเสียเอ็ดเนาะ
โอ้ยสุดยอดครับ
โอ้เจ้ามานำมานำความหมานทีนี่
แมน
โอ้ย
โอ
ไม่ได้ใช้ควันครับ
้ บ่มาเพิ่นก็ได้โลดป้าพุ่นอิหยังอีกล่ะนั่นนะก็ได้
บ่ยังบ่ทันเบิด
ห่วยป้ายังสิไหล
เนี่ย
โอ้ย
คนหมานเนาะ
หวานเนาะ
โอ้คนหมาโอ้แน่โอ
โอ้ย เออ้ ปูปูปูครับปู
โห มุนนี่ปุยเอาไปจี้ไปจี้ครับ
ทหารทหาร
ติดตามเบิ่งเด้อครับเบิ่งเมนูเด้อได้กินแถวตัวตัวกินปลาคอใหญ่เบาอีสาน
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
<laughs> ใหญ่เพิ่นเอาเมื่อใหญ่เพิ่นเอาเมื่อ
เปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยนกันตัวติดตามมาครับดีเด้กว่าได้แต่ตัวหน่อย
เฮ้ยบ่แม่นเจ้า
ฮะ
มักไว้อยู่ติ
เ
เด้เอาไปเสียงไว้ใส่
บ่ได้เชื่องกูรอบนี้ค่อยๆสิเอาค่อยสลาดเด้รอบนี้ค่อยค่อยให้มันถึงแต่ตัวหน่อยนะเพราะว่าคันได้ตัวใหญ่มากก็สิกินของข่อยนะให้เจ้าพวกแก้วได้บัดนี้ข่อยรอบสองข่อยสิเอาเด้บัดหาติดตามมาครับผม
อ๋อนะครับผมพี่น้องครับจังหวะนี้เฒ่าแก่เฮากำลังเซ็กซี่ครับผม <laughs> หุงข้าวหุงข้าวครับผมจังหวะนี้
คุยครับคุยครับ
โอ้ย
เขาก็พี่น้องเอ้ย
ตรงไห้ตรงหน้าข้างคลองอีกคือเก่าเนาะเฒ่าแก่เฮามื้อนี้
เริ่มสิ เริ่มสิหิวข้าวแล้วมันสิดึกแล้วมันสิดึกแล้ว
สีเด็กแล้วสีเด็กแล้ว
หิวข้าวก่อนหิวข้าวก่อน
พีเอเท่ากับจี้ยังไงนะ
ฮะ
จี้ยัง
โอ้ยผักกาดเดา
โอ้
ฮะ
หมกผักกระเด้าตัวนั้น
ไม่ผักกาดเดา แม่น
โอเคครับนี่ผลงานบ่าวอีสานเด้อครับผมพี่น้อง
ตาบอดครับ
เดี๋ยวเมืองตาก่อนบ่บอดหาว่าอะไรโอ้ย
อุ้ยดีเลยล่ะได้ได้ได้กินย้อนแน่วันนี้ค่อยๆสลาดเด้
นั่นนั่นนั่น
ค่อยบอกป้าก็บอกเบ็ด
เพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นมุดขี้ต้มแหละครับผมพี่น้องเพิ่นกำลังสิมุดขี้ต้ม
เพราะว่าจะฝ้าวถือเด้อตัวใหญ่ก็
โอ้
ถ้าถือรอบสองกินข้าวเลี้ยวค่อยถือ
บ่
เพราะว่าคันถือตัวใหญ่ก็สิกินของข่อยน่ะ
โอ้
นี
บ่
่
โอ้ย
อ่า
ที่หลังสิบ่ทันไปยามดอกซั่นน่ะ
เนาะ
ให้ไปยามก่อนซั่นเนาะ
แต่ เอฟ ซี ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยพี่น้องเด้อหาอยู่หากินช่องอีสานออดหลอดครับผมพี่น้องครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามอีสานออดหลอดมาโดยตลอดขอบคุณหลายครับเอาละจังหวะนี้เฮาขอเฮ็ดกับข้าวกินกันก่อนครับผม
เดี๋ยวจะใส่สองใส่สามทบไหมใส่สามทบเลยไป
เรียนเนาะ มันใส่สามทบบ่ได้ติมันหมื่น
ปลาเราลงไปแล้วครับ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ปลาคอใหญ่ลุงแบ่งตัวกินปลาคอใหญ่คนหนุ่ม
ปลาไข่
ว่าสิว่าสิไปอ่างพ่อเฒ่าเนี่ย
อุ้ย ได้กินน้ำคนหนุ่มเนี่ยจะเถื่อมาทาน
ปิดฝาไปเนาะบ่บ่มันปลาคอมันสิเต้นออกจากหม้อนะ
เอามาเลย ออกออกแป้ง
อืม
พอเลย
คือแก๊สแห้งๆ
แก๊สแห้ง
สุดยอดเลย
ดังกึ่งเลยอะ
โอ้ไข่
โอ้
โอ้เป็นขาวๆเลย
โอ้ยเต็มหม้ออะเนี่ยครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กว่าสิสดร้อนๆมันเย็นเบิด
ตอนยังไฟมันอยู่ผู้มาเลยเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็ลา
ครับ
ราชาชูรสครับ
ใส่น้อยแซ่บน้อย
สุดท้ายแซมเขาขนาดอยู่ป่าอยู่ทงอยู่ทายังได้กินเลยนี่
แม่นครับ
ครับได้กินย้อนยังเอามานำขาดบ่ได้เอาพี่น้องครับ
เออน้ำเหลืองๆนี่เฮาใส่ขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อแซ่บครับผม
เอาตามลงไป
ตามด้วยใบกะเพรา
เขาเขาครับ
แล้วก็ต้นหอมผักชีเฮ้ย
โอ้ย
นี่นะครับผมเมืองเมืองเมืองเนื้อเอียนผดครับผมพี่น้องนี่โอ้ยสุดยอดครับ
อีหลีเลยปะ โอ้ปลาคอตัวนี้เอเล่เลยคักเลยเต็มหม้อเลย
เดี๋ยวเอาป้าป้าใส่คุณเอาจานไว้แต่ใส่เขา
มาเด้อครับผมพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับผมแซ่บๆครับผมนี่ครับปิ้งปลาปิ้งเอียนเฮาครับผมพี่น้องครับ
อืมไปเลยพี่เอส
บ่ทันได้ขึ้นยกโป้แล้ว
ได้ขึ้นยกโฟเลย
บ่
ยกโป้ไว้ครับ
รสชาติมันอะไรอ่ะ
โอ้ยลิ้นลิ้นไวแห้งแม่นเนาะ
นะฮะ
สัมผัสเร็วแฮง
ลิ้นสัมผัสเร็วแห้งให้กว่าลุงแบงก็โหลด
โอ้
แสดงว่า
โอ้ย
แสดงว่าลิ้นลิ้นยังดีอยู่
อืม
ลิ้นมันลิ้นลิ้นว่าท่านเป็นกลาง
โอเค น้ำมันไก่มัน สวัสดีเดียวนะ
อืม
อืม อืมจังซี่นี่แม่เขาก็ว่าต้มปลา
เนี่ย
อืม มันมีตอนกับน้ำก็มัน
โอ้ โหอีกที ตอนก็หนา โอ้ โห
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
หอมบ่เท่าแก
มันเขาแรกนะครับเขาเลิกครับ
ตำบักหุ่งก็มีต้มปลาก็แซ่บ บักแก้วก็สุดยอด
ปิ้งโง่ครับปิ้งโง่
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวแลง
ปลาคอตาบอดตัวนี้แซ่บบ่ บ่ได้เห็นหน้าข้าวเหนียว
มันเป็นไงข้าวเหนียวไปแล้วครับ
เห็นหน้าข้าวเจ้าครับคันไปซื้อเขาก็แพงบ่โลละห้าสิบบุญ
แม่น
ข้าวเจ้าโลละสิบกว่าบาทนึง ข้าวเปลือกก็โลสิบสาม
สีเกียเท่ากับ เขาเนื้อเป็นหลัก
ข้าวเจ้าจริง
ครับ โอ้ไข่ด้วยเนี่ย
อืม
สอนขึ้นมาอันเดียวอ่ะ
โอ
โอ้ยจะกล้ายังไง
้
อืม
เอาเอาคนละครึ่งคนละครึ่ง
ต้มปลาก็แซ่บครับผมพี่น้อง หอมอัน หอมขมิ้น น้ำมันสิออกสีสีเหลืองๆ
อืม
ตำบักหุ่ง แซ่บอยู่เด้อ ตำบักหุ่งเผ็ดๆครับผม
ที่เป็นสีขาวๆอ่ะ
เว้ยอย่าพันยก <laughs> อย่าพันยกนี่หนอ
ข้าวงามก็เนาะ
เพิ่นเข้าเพิ่นว่าเพิ่นอย่าพันยก โอ้ย
เดี๋ยวพักยกก่อนครับผมพี่น้องข้าวแค่ข้าว
ผ่าน
จงไว้นั่นนะ
บ่ต้องแววหัวหรอก ปาดดิ้งไปใส่
บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาลมสีว่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเขียดเสียงกบเหาะ
ฝนแหล่มา
แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงกบ
ฝนแหล่มาว่าแต่สิตก
อืม
ไปซ้ำ
บ่ตกเลย
บ่ได้กินดอกเขา
ฝนมันตกเป็น เป็นหย่อมเป็นหย่อมหรอ
ปิ้งยามใดแซ่บยามนั้นเนาะเอียน ปิ้งปลาไหลแซ่บเอียนโอ้
ไปครับผมพี่น้อง ยามรอบที่สองกันครับ รอบนี้มาลุ้นกันว่า สิหมานหรือบ่หมานสิได้มาเพิ่มกันอีก แน่บ่ครับผมพี่น้องครับติดตามดูเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้กล้องโยกกับผมครับผม ลุงแบงลงไปแล้วครับผมพี่น้องครับ ไปถ้าแกลงไปแล้วครับกระแทนี่ มันหมานเด้อ มันหมานมันหมานครับผมพี่น้องครับไปผุดกระแทต่อไปก็สิเป็นกระแทผมครับลงไปผุด มาดูกันว่าเบ็ดกบ เบ็ดกบเหยื่อยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่มีกบ หลังแหลกกันหล่อนเอาโลด โอ้ยกินก่อนหล่อนแกน เดี๋ยวขอเสียบเหยื่อก่อนครับผมพี่น้องครับ มันมีแต่อีปูบ่แถวนี้ มีแต่หล่อนครับผมพี่น้องเอ้ย เงียง พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าสิยั่งบ่พี่น้องเอ้ยนี่ ขั้นเบ็ดโง่ลงโค้ง เฮ้ย เอ้า อยู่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  เอ้าปลาไหล ปลาไหล อยู่ครับผมอยู่ โอ้ย แต่บ่ตายบ่อยู่นี่ อืม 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 เอาพี่น้อง เย็นตัวใหญ่ๆครับผมกำลังงามๆเลยเทาๆ ฮะ โอ้ย มีหลังก่อนหน้านี่พันเจ็ดกองเขาสามสี่กอหากอ วงบักใหญ่เลย บ่อยู่โอ้ยคาถาดีครับเอียน อ้าย รอบสองครับผมพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ย่าน ย่านมันหลุดดึงขึ้นมาก่อน <laughs> โอเคครับผมสวยๆครับ เกาะ กระโปงปากเลย โอเค ลุงได้เพิ่มมาแน่บ่ลุง อู้ ของตะแกบ่แม่นเต็มอัญญะอยู่ อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวได้ลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวขอปลาใส่กระสังไว้ก่อน มันสิตาย เอาแล้วเด้อ เอาปลาคอหน่อยอาบน้ำนะครับผมพี่น้องครับอู้เอาให้เห็นพ่อข้างล่างครับพ่อ ไปเดี๋ยวอาบน้ำกันเอาได้ที่นอนนะครับนี่
ห่วยตายอีหลี
นี่เอาอีกเนาะ
อูตาย
นี่ครับผม
ใจจริงวะ
เฮาได้เป้นอนนะครับมื้อนี้ลมแห้งครับผมเฮามีกอย่อมาเฒ่าแก่เรานอนอยู่หน้ารถพุ่น เฒ่าแก่เรานอนอยู่หน้ารถ เอาเอาละเดี๋ยวผมขออาบน้ำก่อนมันแบ่งลงไปอาบซั่นเลยบ่
ใส่เกือบบูดลงแล้ว
ฮะ
ใส่เกือบบูดลงก็บ่ติดตก
ครับผมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ต้องราตรีสวัสดิ์พี่น้องส่ำนี้ก่อน
เป็นเสาพอกันไหม
ได้ยิน ได้ยินบ่บุนี่ เฒ่าแก่เฮานอนอยู่รถพุ่นครับผมพี่น้องครับเลาหลับแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ
คน คนกินง่ายนอนง่ายเลยเจ้นอนมันได้ลำหัน คันได้ดูดนมนอนห้างหลับเร็ว
ไปครับผมพี่น้องเฒ่าแก่เฮาไป แอมเบ็ดล่ะกินกาแฟกันแล้วครับว่าหั่น พี่น้องไป ตะเว็นสิขึ้นแล้วครับผมพี่น้องครับ โอ้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ย่ามมาจนสิเบิดล่ะ เหลืออยู่สองสามกันแท้บ่ทันได้พอโตอยู่โอ้เฒ่าแก่เฮา ได้เพิ่มมาบ่ลุง ถือจักโต โอ้ได้เอียนสองอะครับผมพี่น้อง อืม พุ่นลุงแบงอยู่ทางพุ่น ได้เพิ่มมาบ่บุนี่ ไปพี่น้อง โอ้ย โซนนี้บ่ถืออีหลีตัวนี่ โอ้น้ำฟังทางผีบ่ทันมีตัวนี่ มันบ่ทันหล่นประตู หล่นไปเนี่ยตัว ลึกครับ ลึกลึกลึกพี่น้องเอ้ย โอ้ ไป ใกล้สิเบิดแล้วครับเหลือกันแท่นี่กันแท่เดียวนั่นล่ะ เสร็จละ ดึงดิน คือดินดิน โอ้ ปลาเข็งใหญ่ครับผม <laughs> โอเค นะขอทาอยู่ครับ โอ้กินลึกซ้ำ พี่น้องเอ้ย ถือแล้วครับผมพี่น้องเอียน อืม อืมตายขอเลาะ ตัวบ่ใหญ่ดอกครับผม อืมบ่ตายเว้ย ออกได้บ่เลย โอ้ตัดพี่น้องเอ้ย เบ็ดซ้ายโหด เฮ้ย ตัดอย่างเดียวครับผมพี่น้อง ไปลุยกันต่อครับเหลืออีกสองหลัง นี่ครับผลลัพธ์ของคลิปนี้ครับผม
นี่เสียนพันบ่
นี่ของลุงแบงค์ครับ เดี๋ยวของมึงของตาแกเฮา เต็มอาญะ
เต็มคือเก่า
เออ
โอ้
โอ้
เอ้ย
นี่ของเฒ่าแก่เฮาครับผมพี่น้องครับ เออ
ตัวงาม
นี่ตัวงามเลย
เขาเอาตัวงามเนาะเอาตัวขี้ไหล
คนคุยเอง
เอาตัวงามเนาะเอาตัวขี้ไหล
คนงำแกง
ลุงแบงค์ขึ้นได้เต็ตัวหน่อยๆ
คนได้หลายตัว
โอ้ได้หลายตัวเนาะ
ลองนับใจกันดิ
ตัวนี้ของผมที่มันยังเป็นอยู่ครับ ครับ เสานี้ก็ได้เท่านี้ละพี่น้อง
อาจารย์
นี่
อาจารย์
ครับผม
คันข่อยเอาตัวตัวใหญ่ๆบ่ ได้หลายกว่าหมู่พวกเจ้าสิมานำข่อยบ่
<laughs>
ต้องอ้อยเพิ่นได้ตัวเพิ่นค่อยอยากมานำ
โอเคครับผมพี่น้องคลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม
นี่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 พวกอลาสก้าสองตัวเนี่ย
โอ้ อลาสก้าสองตัว อีปูกับผม นี่ละไอทหารเอาเหยื่อเขาไปกินเบิด
กินจนมือ
ไปครับผมพี่น้องลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผม
สวยมามันเสียตา
<laughs>